ด้วยดวงใจยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เชิญ
ถวายพระพร ยกยอกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี เชิญทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้ก็คงเป็นวันเริ่มต้นเปิดโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรนะครับโดยเฉพาะบรรดาผู้บริหารคณะครูนะครับแล้วก็บรรดาเด็กๆด้วยนะครับให้สามารถที่จะดำเนินการนะครับแล้วก็เด็กๆได้เรียนรู้ได้พัฒนาตนเองและภาวนาสำหรับผู้ทุกคนนะครับที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากต่างๆเหล่านี้ขอพระเป็นเจ้าได้ทรงประทานความช่วยเหลือสำหรับพวกเขาด้วย ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
เพราะข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วย
เถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปให้นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดประทานให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายคารวะแด่พระองค์สิ้นสุดจิตใจและมีใจรักเพื่อนมนุษย์อย่างเหมาะสมด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรู พี่น้องข้าพเจ้ายังจะต้องกล่าวอะไรอีกหรือ ข้าพเจ้าไม่มีเวลาที่จะเล่าเรื่อง กิเดโอน บาลาก แซมสัน เยฟธา ดาวิด ซามูเอล และบรรดาประกาศก โดยอาศัยความเชื่อเขาเหล่านี้ได้พิชิตอาณาจักร ปฏิบัติความยุติธรรม ได้รับพระสัญญา ได้ปิดปากสิงโต ได้ดับไฟอันร้อนแรง ได้พ้นจากคมดาบ ได้รับพละกำลัง พ้นจากความอ่อนแอ กลายเป็นผู้เข้มแข็งในสงคราม และขับไล่กองทัพต่างชาติให้พ่ายไป หญิงบางคนได้รับผู้ตายของตนที่ได้กลับคืนชีพ บางคนถูกทรมานจนตาย ไม่ยอมรับการปลดปล่อย เพื่อจะได้กลับคืนชีพมารับชีวิตที่ดีกว่า บางคนถูกสบประมาทถูกโบยตี และยังถูกล่ามโซ่จำคุกอีกด้วย เขาถูกหินทุ่ม ถูกเลื่อยขาด ตายด้วยคมดาบ บางคนนุ่งห่มหนังแกะ หนังแพะ พเนจรไป ขัดสนได้รับความยากลำบาก ถูกข่มเหง โลกนี้ไม่เหมาะกับเขาเหล่านี้ พวกเขาระหกระเหินไปในถิ่นทุรกันดาร ตามภูเขาในถ้ำและตามโพรง คนทุกคนเหล่านี้แม้ว่าพระเจ้าได้ทรงรับรองเขา เพราะความเชื่อแล้ว เขาก็ยังไม่ได้รับตามพระสัญญา เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้สำหรับเขา เพื่อเขาเหล่านั้นจะได้รับความดีบริบูรณ์ พร้อมกับพวกเรานั่นเอง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระพรที่พระองค์ทรงสงวนไว้สำหรับผู้ยำเกรงพระองค์นั้นใหญ่หลวง พระองค์ทรงสะสมพระพรไว้สำหรับผู้ที่ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ตามนุษย์ทั้งมวล พระองค์ทรงซ่อนเขาไว้เฉพาะพระพักตร์ ห่างจากการปองร้ายของมนุษย์ ทรงปกป้องเขาไว้ในกระโจมที่ประทับของพระองค์ห่างไกลจากผู้ชอบใส่ร้าย เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงอย่างน่าพิศวงแก่ข้าพเจ้าในนครที่มีกำแพงล้อม ข้าพเจ้าตกใจกลัวคิดว่าพระองค์ทรงละทิ้งและไม่ทรงเหลียวแลข้าพเจ้าแล้วแต่พระองค์ทรงฟังเสียงอ้อนวอนของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ท่านทั้งหลายที่จงรักภักดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจงรักพระองค์เถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปกป้องผู้ซื่อสัตย์ต่อพระองค์แต่ทรงตอบสนองผู้หยิ่งยโสอย่างสาสม ท่านทั้งหลายที่มีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเข้มแข็งและมั่นคงเถิด เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นมาในหมู่พวกเราแล้ว พระเจ้าทรงเยี่ยมประชากรของพระองค์แล้ว
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ได้ข้ามทะเลสาบมาถึงดินแดนของชาวเกราซา ครั้นพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งที่มีปีศาจสิงอยู่ได้ออกมาจากบริเวณหลุมศพเข้ามาเฝ้าพระองค์ทันที ชายคนนี้อาศัยอยู่ตามหลุมศพไม่มีใครสามารถล่ามเขาไว้ได้แม้กระทั่งใช้โซ่ก็ตาม มีผู้ใช้โซ่ตรวนล่ามเขาหลายครั้งเขาก็หักโซ่ตรวนเสียหมดไม่มีใครสามารถทำให้เขาสยบได้เขาอยู่ตามหลุมศพและตามภูเขาตลอดวันตลอดคืนส่งเสียงร้องเอ็ดอึงและใช้หินทุบตีตนเองเมื่อเห็นพระเยซูเจ้าแต่ไกลเขาก็วิ่งเข้ามากราบเฉพาะพระพักตร์ร้องเสียงดังว่าข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านมายุ่งกับข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าขอวอนท่านในพระนามของพระเจ้าอย่าทรมานข้าพเจ้าเลย ทั้งนี้เพราะพระเยซูเจ้าตรัสกับปีศาจว่าเจ้าปีศาจออกจากชายผู้นี้ แล้วพระองค์ทรงถามว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าชื่อกองพลเพราะเราอยู่กันจำนวนมาก และมันพร่ำวอนพระองค์มิให้ขับไล่มันออกจากบริเวณนั้น หมูฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนเนินเขาที่นั่นพวกปีศาจจึงอ้อนวอนพระองค์ว่าขอได้โปรดส่งเราเข้าไปในหมูฝูงนั้นเถิด พระองค์ก็ทรงอนุญาตและปีศาจจึงได้ออกไปสิงอยู่ในหมูหมูฝูงนั้นซึ่งมีประมาณ สองพัน ตัวก็พากันวิ่งกระโจนจากหน้าผาลงในทะเลสาบและจมน้ำตายทั้งหมดคนเลี้ยงหมูต่างวิ่งหนีไปเล่าเรื่องที่นี้ตามเมืองและตามชนบท ประชาชนได้ออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเข้ามาใกล้พระเยซูเจ้าก็แลเห็นคนที่เคยถูกปีศาจกองพลสิงกำลังนั่งอยู่สวมเสื้อผ้ามีสติดี พวกเขาต่างมีความกลัวผู้ที่ได้เห็นก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกปีศาจสิงและ และเล่าเรื่องหมูให้ฟังประชาชนจึงได้ขอร้องพระเยซูเจ้าให้เสด็จออกไปจากเขตแดนของตน เมื่อพระองค์เสด็จลงเรือผู้ที่เคยถูกปีศาจสิงได้ขออนุญาตตามเสด็จด้วยแต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตตรัสว่า จงกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องของเจ้าเล่าเรื่องให้เขาทราบถึงเหตุการณ์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำและแสดงพระเมตตาต่อเจ้า ชายนั้นจากไปเริ่มประกาศให้แคว้นทศบุรีถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำต่อตนทุกคนได้ฟังต่างประหลาดใจ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทอญ
ในบทอ่านบทแรกก็ได้พูด ถึงชื่อหลายชื่อนะครับเช่นกิเดโอนบารักแซมสันเยฟทาดาวิดซามูเอลแล้วก็เรื่องของบรรดาประกาศกอื่นๆนะครับซึ่งบุคคลต่างๆเหล่านี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นวีรบุรุษของพวกเขาได้ทำการต่อสู้เพื่อชนชาติอิสราเอลและก็ผดุงความยุติธรรมให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมนะครับแต่บุคคลต่างๆเหล่านี้เราก็เห็นว่า บางครั้งพวกเขาก็มีเรื่องราวที่บอกว่าพวกเขาบางครั้งก็อ่อนแอด้วยเหมือนกันแต่ด้วยอาศัยความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับหนังสือจดหมายถึงชาวฮีบรูเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นและเป็นกำลังใจสำหรับบรรดาคริสตชนที่อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากนะครับบางครั้งเราก็มีความอ่อนแอในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะสุขภาพดีแต่ว่าต้องมีช่วงเวลาบางช่วงที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยจิตใจของเราก็เหมือนกันบางครั้งเราก็อ่อนแอเมื่อเราต้องยอมจำนนต่อการประจญล่อลวงนะครับแล้วก็เราก็พ่ายแพ้ต่อแล้วก็พลาดพลาดผิดพลาดไปในการทำบาปนะครับแต่ว่าเราทราบว่าโดยอาศัยความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระองค์สามารถที่จะช่วยเราและช่วยให้เราสามารถที่จะประกอบภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายให้กับเราได้วันนี้จึงเชิญชวนพวกเราวอนขอความช่วยเหลือจากพระด้วยความวางใจเสมอนะครับ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระวิพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบรรดาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปรียบเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายนำของถวายแสดงความจงรักภักดีมายังพระแท่นบูชาโปรดทรงรับไว้และเปลี่ยนให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไถ่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทั้งในยามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีสุขภาพดีหรือเจ็บไข้ได้ป่วยและเมื่อมีความทุกข์หรือมีความยินดีเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงพระชนม์อยู่ในโลกนี้ พระองค์ท่านเสด็จผ่านไปที่ใดทรงกระทำแต่ความดี ทรงบำบัดรักษาทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจของปีศาจ แม้ทุกวันนี้พระองค์ท่านยังทรงเป็นเสมือนชาวสมาเรียผู้ใจดี เสด็จมาอยู่กับมวลมนุษย์ที่มีความทุกข์ทั้งกายและใจ ทรงบรรเทาใจเขาให้มีความหวังว่าท่ามกลางความทุกข์อันมืดมิดในชีวิตนี้ เขาจะได้เห็นแสงสว่างแห่งชีวิตที่พระบุตรผู้ทรงรับทรมานบนไม้กางเขน และกลับคืนพระชนมาชีพทรงนำมาให้ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน
เจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งแผ่ไปทั่วฟ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการพระทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่อไถ่บาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมความหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุราศีนิโคลัสและบุราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ
พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดิน
เหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำ
ประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่
ผู้อื่น
โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การ
ผจญ
แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้าย
เถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกายพระเจ้าคุ้มครองนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และฤทธิ์แห่งการไถ่กู้ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำความรอดพ้นนี้บันดาลให้ความเชื่อเที่ยงแท้แผ่ขยายไปจนสุดปลายแผ่นดินด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ข้าขอขอบพระคุณ
พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปรมปรี สุขในพระคริสตองค์
ข้าขอโมทนา พระวาจาพระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทาง